โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็อันหนึ่งกูปิดไมค์ผิดอัน
สวัสดี <laughs>
<laughs> สวัสดีสมาชิก
สวัสดี เอ้ย
เชี่ย
เอาเอาลงเลยมอสฮาดีเอ้ยลืมปล่อยมันมีคน
เออ โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับ
ว่า
aba นะครับ
เอา
เฮียว่าหยิบขำกันเลย
เกลียดเสียงนี้ยังเลย
อ่าวันนี้นะครับเราจะมาพูดเรื่อง quest ของ Horseman นะครับ อันนี้ผมจะแนะนำวิธีการโดยง่ายสุดนะครับ
อืม เดี๋ยวฉันค่อย
ขั้นแรกให้เรามาที่ เอ็น พีซีตัวนี้นะครับ
ปล่อยไอ้นี่
ให้กดที่ Give me new riddle นะครับ มันจะหา quest ให้เรา ซึ่งก็ ทำตามนี้เลยนะครับ
อ่ะ
แต่อันนี้ผมจะบอกวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ
อ่ะ
ขั้นแรกนะครับ หาทุกคนต้องหาคนที่มีเซิร์ฟ
เจอเจอเป็นอะไรกับเพื่อนช่วยยอมรับกูที
V มาแบบเพื่อนคุณสักคน เอามาผมปิดฟังแล้ว จังหวะนี้เอจะมี quest หนึ่งที่แบบขึ้นว่า kill one of นะครับ kill one of ก็คือการฆ่าหนึ่งในตัวที่มันชื่อเอมีคำว่า The Champ นะครับ The Champ ไอในที่นี้หมายถึงมิสเตอร์ซาตานนะครับ แบบหนึ่งภาพไม่หลด อ่ะ นี่นะครับมิสเตอร์ซาตานนะครับ ก็คือเฮอร์คิวซาตานนะครับ ซึ่ง อันนี้ต้องไปหาฆ่าคนที่มีซาตาน ซึ่งกลุ่มผมไม่มีก็เราจะข้ามนะครับ ก่อนมาก็พอเราได้ quest kill one of มาแล้วนะครับ ให้เพื่อนจับกลุ่มกันห้าคนเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟ V นะครับ แล้วก็ทำการฆ่าเอให้เพื่อนให้เพื่อนของคุณช่วยเปลี่ยนเป็นตัวละครตัวนั้นนะครับ ผมจะแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็เดี๋ยวรอไปดูกันนะครับ ว่าจะมี quest อะไรบ้าง ต่อมานะครับพออ่ะผมบอกจุดประสงค์ของ quest ก่อนแล้วกัน quest เนี่ยมันจะให้เป็น candy นะครับ kill one of อะไรพวกนี้จะให้เป็น reward เป็นห้า candy นะครับ ก็เราเดินตรงมาเลยนะครับ จะเห็น เอ็น พี ซี ชื่อว่า The Hatman นะครับ เรากดเข้าไป ไอ้นี่ skin คือ skin อะไรก็ได้ในเกมนะครับ จะมี skin Legend skin ธรรมดา แล้วก็ skin Golden นะครับ ไม่รู้ว่ามีโอกาสได้แบบ skin พวกอีเวนต์หรือเปล่า พวก limited พวกเนี้ยผมไม่มั่นใจจริงๆครับ แล้วก็จะมี Enchanted Skin นะครับ จะเป็นพวก skin ต่างๆ ก็ แบบเอ่อขอสมมุตินะครับ ของผมมันมีอยู่ไม่กี่อันก็ อันนี้ จะเป็น คิซารุ Legendary นะครับ แล้วก็มี Error ขึ้นมา จะเป็นพวก tag tag พิเศษอันเนี้ยแบบ Error แบบ Silver แบบหนวดขาวผมที่มัน ดูแล้วก็จะไม่ค่อยสวยนะครับ skin มันจะไม่สวยมากก็ ถ้าใครอยากได้ก็ทำทำไปนะครับ แล้วก็ข้อดีของการปั๊มคือ คุณจะได้เงินแบบจำนวนมหาศาลเลยนะครับหนึ่ง quest ต่อหนึ่งร้อยนะครับ โอเคครับ เอาเป็นว่าก็คลิปนี้ขอสั้นๆจบแค่นี้แหละครับ